สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับ เจอหน้าพี่อีกแล้วนะครับ พี่แม็กไงจะใครล่ะนะครับ มาเหมือนเดิมเลยฮะ วันนี้เราจะติวตรีโกณมิตินะครับ เป็นพื้นฐานกันใช่ไหมครับมีชีตหรือยัง เอาชีตขึ้นมาเลยครับ มันเป็นเรื่องราวของน้องม.4 ครับนะฮะในเรื่องของอัตราส่วนตรีโกณมิติครับ อัตราส่วนตรีโกณครับ ซึ่งน้องจะเรียนกันเป็นบทสุดท้ายใช่ไหมก่อนจะขึ้นม.5 กัน หรือบางโรงเรียนก็อาจจะเอามาเรียนเทอมหนึ่งก่อนนะพี่ไม่รู้ พี่รู้แค่อย่างเดียวคือเรื่องนี้ง่ายนะครับ เพราะว่าน้องจำเป็นต้องมี skill พื้นฐานอยู่ 2 เรื่องใหญ่ๆ1กับ2ครับ1ก็คือต้องแก้สามเหลี่ยมให้เป็นโอเคไหมครับเขาเรียกว่าการแก้ปัญหาสามเหลี่ยม แก้ปัญหาสามเหลี่ยม นอกจากแก้ปัญหาสามเหลี่ยมเป็นแล้วนะครับ เรื่องที่ 2 น้องต้องทำการเอาไอ้สามเหลี่ยมเนี้ยครับไปประยุกต์นึกออกใช่ไหมครับเพราะเมื่อก่อนเวลาเขาหาความสูงของต้นไม้อย่างเงี้ยความยาวสะพานใช่ไหมถ้าใครเคยเจอพี่ในคอร์สมาก่อนพี่เล่าเรื่องยาวมากใช่ไหมครับแต่วันนี้นะครับเวลาไม่เพียงพอ ถ้าไม่เพียงพอพี่เลยขออนุญาตนะเอาสั้นๆเลย ก่อนจะไปสอบนะครับแล้วเอาให้ทำได้เนี่ยต้องรู้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่1โอเคว่าแก้ปัญหาและเรื่องที่2คือเรื่องของสามเหลี่ยมประอะไรฮะประยุกต์โอเคไหมครับทีนี้ ทั้งเรื่องที่1ครับน้องและเรื่องที่2เนี่ยนะฮะมันต้องใช้ความรู้พื้นฐานอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอัตราส่วนด้าน ที่มีไซน์มีคอสมีแทนจำได้ไหมไซน์ท่องว่าข้ามอะไรนะข้ามฉากอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับเป็นต้นซึ่งพี่คงไม่สอนใหม่นะครับเพราะว่าเราเนี่ยทุกคนในห้องเนี้ยคือเรียนมาก่อนอยู่แล้วจริงไหมนะครับงั้นพี่ก็เลยจะเอาไอ้ที่น้องเรียนพื้นฐานมานะไซน์คืออะไรคอสคืออะไรเนี่ยไปแก้ปัญหากันตอนนี้โอเคไหมฮะมาเลยครับ มันอยู่ในโจทย์ข้อที่1ครับน้องนี่เราจะเริ่มต้นแก้ปัญหากันก่อนนะครับอ่านโจทย์พร้อมกันกำหนดให้ <coughs> มีรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครับ A B C มีมุม B เป็นมุมฉากครับน้องถ้าพูดแบบนี้เนี่ยน้องลองส่องหารูปครับข้อสอบให้รูปมาไหม ไม่ได้ให้มาใช่ไหมครับถ้าเขาไม่ได้ให้มาน้องทำยังไงเองวาดเองครับสบายใจมากน้องวาดสามเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมมุมอะไรนะมุมฉากใช่ไหมครับพี่ว่าถ้าน้องเรียนมาไม่ได้โง่มากขนาดนั้นน้องจะแยกสามเหลี่ยมเป็นใช่ไหมครับเนอะแค่มุมฉากเองใช่ไหมน้อง มีมุม B คือมุมฉากแปลว่าอีฉากชื่อ B ใช่ไหมฮะใช่แล้วอีกอันหนึ่งของน้องก็คือ A กับ C จริงป่ะหนูจะเอา A ไว้ข้างบนหรือข้างล่างดีครับ เอาไว้ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมเอา A ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับโอเคแล้ว C ไว้ข้างอะไรฮะข้างบนใช่ไหมครับโจทย์ถามว่างี้ถ้า A ของน้องมีขนาดเป็น39องศาน้องครับขีดคำว่า39องศาครับขีดเลยเขาถามน้องว่า AB ของน้องยาว40หน่วยอีหนูจ๋า AB ของหนูคือด้านนอนด้านเอียงหรือด้านตั้งน้องมองออกไหมครับ AB จาก A ใช่ไหมลากไป B ใช่ไหมฮะด้านนอนงั้นเด็กม.4 ส่วนใหญ่นะไอ้เรื่องอ่านด้านเนี่ยอ่านเป็นกันนะฮะเพราะตั้งแต่ม.ต้นจริงไหม40ครับนี่คือความยาวมันมุมเนี้ย39องศาโจทย์เขาอยากรู้ว่าจงหาความยาวครับความยาวของด้านไหนน้องลองอ่านดิด้านที่ตั้งฉากกับด้าน AB น้อง AB นี่คือด้านนอนๆใช่ไหมด้านไหนตั้งฉากกับ AB อ่านเป็นไหม ด้านตั้งๆอย่างนี้ใช่ไหมครับตั้งฉากแสดงว่าข้อนี้โจทย์ถามหาด้านนี้จริงไหมครับด้านที่โจทย์ถามหาถ้าน้องเคยเรียนกับพี่มาก่อนพี่ชอบตั้งเป็นตัวแปรจริงไหมเอา x เอา y เอา z เอา a b c ตามใจครับเอาอะไรดี <coughs> เอา x ถ้าเป็น x จัดให้ครับแปลว่าด้านตั้งเป็น x ด้านนอนคือ40ใช่ไหมมีมุม39องศามาทบทวนเล็กน้อยครับถึงใครที่อยู่ทางบ้านนะเราไม่เคยเรียนกับพี่มาก่อนนะก็เรียนคลิปนี้เข้าใจเพราะว่าในเรื่องของมุมอะน้องมุมในโลกนี้ครับภาษาพี่แม็กเองอะแบ่งเป็น2อย่างหนึ่งคือมุมที่เรียกว่าปักอะไรฮะปกติอีกอันนึงคือไม่อะไรฮะไม่ปกติครับโอเคไหมฮะ มุมปกติคือมุมที่เราเนี่ยเคยเจอมาก่อนตอนม.ต้นและน้องสามารถตอบไซน์คอสแทนของมันได้เช่นมุม30อย่างเงี้ยเคยเจอไหม45องศาเคยเจอไหมลองถ่ายอีกอันนึง60เรียบร้อยครับงั้นน้องเจอ3มุมนี้ภาษาพี่เรียกว่าปกอะไรฮะปกติโอเคป่ะถ้าไม่ปกติก็คือมุมที่มันไม่ใช่อันเนี้ยใช่ไหมแต่ว่าคือที่เหลือนะครับแปลว่ามุมที่เหลือครับคือมุมที่ไม่ปกติน้องพี่ถามหน่อยข้อนี้คือมุมกี่องศาครับ39 39เฮ้ยน้องปกติป่ะ ไม่ปกติฮะน้องไม่ปกติฮะนะครับพี่ขาด่าหนูอีกแล้วนะคะโทษทีน้อง39องศาไม่ใช่ไหมถ้าน้องเจอมุมที่เรียกว่ามุมปกติครับเราสามารถรู้ค่าเองใช่ไหมอันเนี้ยนะหน้าที่พวกน้องทุกคนต้องรู้เองไม่เกี่ยวกับพี่พวกมึงต้องรู้แต่ถ้าไม่ปกติมุมอื่นๆที่ไม่ใช่สามอันนี้ครับมันจะต้องใช้ตารางตรีโกณโอเคไหมครับซึ่งตารางตรีโกณเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในชีทที่พี่สอนน้องในห้องใช่ปะจำได้ใช่ไหมที่มันเป็นตารางหน้าๆเลยอะกรอบใหญ่ๆใช่ไหมครับซึ่งในโจทย์หนึ่งข้อในอนาคตเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถตัดตารางมาให้เยอะๆได้เขาก็เลยจะเอาตารางบางอันน่ะตัดมาให้น้องจำได้ใช่ไหมงั้นตอนนี้นะครับถ้าน้องรู้เองคือมุม30 45 60ถ้าน้องต้องเปิดตารางคือที่เหลือจริงไหมพี่มีคำถามมุม39องศาต้องเปิดตารางหรือนับนิ้วเอา ก็ไม่ต้องรู้เองใช่ไหมต้องเปิดตารางเอาแล้วเขาให้ค่ามาใช่ไหมครับให้มา3อันจริงป่ะเห็นเขากำหนดให้ใช่ไหมครับเรียบร้อยครับข้อนี้เนี่ยนะครับน้องมีมุมใช่ป่ะมีด้านจะหาค่า x นะครับตอนนี้เรื่องมุมเราเข้าใจแล้วนะมีมุม2แบบใช่ไหมครับขอยรอบมุมอะไรอันที่1ปกติ2คือไม่ปกติพอน้องรู้แล้วว่าเฮ้ยอันเนี้ยไม่ปกตินะวิธีการหาด้านที่ต้องการ ตอนนี้ครับเราจะหาใครนะ เราจะหา x ถ้าน้องจะหา x น้องจำไว้นะครับน้องต้องรู้2อย่างถึงหา x ได้1รู้มุม1มุมและ2รู้1ด้านโอเคไหมครับรู้1ด้านข้อนี้รู้มุมไหม รู้มุมกี่องศา39พี่ใส่นะ39องศารู้ความยาวด้านสักด้านหนึ่งไหมฮะรู้เท่าไหร่ฮะ40องศาขอ40องศาโทษทีครับน้องพี่เมาด้านคือ40ใช่ไหมครับพี่ต้องการจะหาด้านอะไรพูดมา x ถ้าพี่ต้องการจะหาด้าน x น้องครับ3อันนี้มุมด้านด้านเงยหน้าขึ้นมุมของน้องคือ3อะไรฮะ39เราจะเอามือชี้มุมตลอดจำขั้นตอนนะขั้นแรกชี้มุมขั้นที่2ไอ้ด้าน x ของน้องเนี่ยต้องอ่านว่าด้านอะไรทางตรีโกณครับ ด้าน x ด้าน x อันนี้เรียกว่าข้ามจำได้ใช่ไหมข้าม40เรียกว่าอะไร ชิดแปลว่าด้านนี้เรียกว่าข้ามด้านนี้เรียกว่าชิดอ๋อพี่รู้ละไอ้ด้าน40องศาของน้องไอ้ขออภัยฮะด้านความยาว40นะเรียกว่าด้านชิดด้าน x ของน้องที่อยากจะหาเรียกว่าด้านข้ามมีคำว่าข้ามชิดนึกถึงไซน์คอสหรือแทนดีครับ นึกถึงไซน์มันข้ามฉากใช่ปะคอสชิดฉากแทนมันข้ามชิดอ้าวพี่เจอข้ามชิดใช้แทนใช่ไหมครับน้องไม่ต้องคิดเยอะครับต่อไปนี้เราจะเอาคำว่าแทนขึ้นมาก่อนฮะแทนไม่ติดครับขอโทษ เราจะเอาคำว่าแทนขึ้นมาก่อนทันไหม ฟังให้ดีนะตรงเนี้ยน้องเมืองน้องที่เรียนกับพี่ในคอร์สชอบสับสนนิดนึงคืออันนี้กี่องศาครับ39เราจะเขียน39องศาตรงนี้ทันพี่อยู่ไหม พอน้องเขียนเท่ากับเสร็จปุ๊บแทนเนี่ยมันท่องว่าข้ามอะไรนะ ให้น้องเอาข้ามชิดที่น้องใส่ตรงเนี้ย สีแดงอ่ะเอาไปเขียนข้ามคือเลข x ชิดคือเลข40เรียบร้อยครับจบแล้ว1ข้อทันไหมที่เหลือจะง่ายมากครับเพราะหนูแค่ต้องไปหาค่าของ แทน39ทันพี่อยู่ไหมครับเนื่องจากนี้มันติวนะครับน้องโอเคป่ะพี่ยังไม่สามารถสอนเนื้อหาใหม่หมดได้นะครับงั้นพี่จะขอติวแบบสั้นๆให้น้องเนี่ยทำตามขั้นตอนพี่แล้วไปสอบได้ก่อนโอเคป่ะส่วนรายละเอียดมุมมองในมิติที่กว้างขึ้นน้องมาเจอพี่ในห้องโอเคไหมครับน้อง ข้อนี้เขาให้ค่าแทน69ไอ้39มาไหมให้มาใช่ไหม เขาให้แทน39คือ0 จุดอะไรครับ โอเคแสดงว่าคนนี้ของพี่นะคือ 0.81 ใช่ไหมฮะเท่ากับค่า x ของน้องข้างนี้ฮะแล้วหารด้วยเลข40ถ้าพี่ต้องการจะหาค่า x ครับน้องให้เด็กป .3 ทำมันยังรู้ต้องคูณไขว้เอาใช่ไหมงั้นพี่ก็คูณไขว้ครับหลังจากเอา x ของน้องคูณไขว้ไป81คูณ40เดี๋ยวพี่ช่วยคูณฮะ81คูณ40ครับ0 4 1เป็น4 4 8เป็น32ใช่ไหมครับก็เป็น32 2จุดใช่ไหมฮะก็เติมจุดตรงนี้จริงป่ะแปลว่าคำตอบข้อนี้ x ของน้องตอบเท่าไหร่เลยครับ 32.4 เก่งมาก 32.4 ค่ะเรียบร้อยอันนี้คือคำตอบของค่า x ใช่ไหมนะครับมีช้อยป่ะ ข้อ 1ครับเรียบร้อยขอบคุณมากครับอันนี้คือเรื่องพื้นฐานโอเคไหมให้พี่ถามก่อนน้องเงยหน้าขึ้นต่อไปนี้เราเจอสามเหลี่ยมหนึ่งสามเหลี่ยมน้องแก้ปัญหาเป็นหรือยังเป็นแล้ว สาระสำคัญไม่ใช่อันนี้เลยสำคัญสุดคือไอ้สามเหลี่ยมรูปนี้คือสามเหลี่ยมอะไร มุมฉากงั้นการแก้ปัญหาสามเหลี่ยมน้องจำไว้นะครับทุกข้อไม่ว่าสามเหลี่ยมน้องจะหน้าตาประหลาดยังไงนะจะต่อให้หน้ามันจะเหี้ยกว่าพี่อีกนะหน้าที่น้องก็คือต้องหาสามเหลี่ยมมุมฉากให้ได้ทันพี่อยู่ว่าหาสามเหลี่ยมมุมฉากครับหลักการมีแค่นี้เจ้าจำไว้เลยนะถ้าน้องเจอวงกลมเจอสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมถ้ามันซ่อนสามเหลี่ยมมุมฉากมาให้นั่นคือที่น้องต้องทำโอเคไหมครับเรียบร้อยอันนี้คือข้อที่1เคลียร์ครับ <coughs> เนื่องจากอันนี้เป็นวิดีโอนะน้องอันนี้มันสามารถลบได้เลยนะครับงั้นถ้าน้องดูอยู่ทางบ้านน้องสามารถพอสได้โอเคป่ะหรือถ้าเกิดพี่พูดเร็วไปแล้วน้องฟังไม่ทันน้องกอไปกอมาฟังหลายๆรอบโอเคไหมครับฟังซ้ำๆนะครับน้องจะเข้าใจฮะ เหมือนเพลงเพลงหนึ่งนึกออกป่ะฟังรอบเดียวเนื้อเพลงจำไม่ได้ใช่ไหมน้องต้องฟังเพลงซ้ำๆนะครับเหมือนกันฮะ งั้นน้องเดินทางออกจากบ้านอยู่บนรถอยู่บนเรือนะครับฟังพี่บ่อยๆโอเคไหมครับ ถ้ามีดนตรีประกอบการพูดพี่ได้พี่ประกอบไปแล้วเนี่ยนึกออกไหม มีเพลงหนึ่งฟังบ่อยมากเพลงอะไรฮะ เราจะทำตามสัญญานะฮะอันนี้คือเพลงที่เราไม่ตั้งใจจะฟังนะครับมันให้เราฟัง <coughs> น้องครับต่อข้อที่2ดีกว่าฮะอันนี้กูอัดDVD เป็นหลักฐานกูลืมไปนะครับ มาเลยฮะน้องเป็นเพลงที่เพราะมากครับพี่ไม่เคยฟังเพลงอะไรเพราะขนาดนี้จริงๆแล้วคลื่นวิทยุควรเอาไปขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่ง เราจะทำตามสัญ <coughs> ถ้าชนะนี้โดนปิดนะฮะก็ไม่ต้องสืบเพราะใครนะฮะ <laughs> น้องดูข้อ2ฮะกำหนดให้ด้านของสามเหลี่ยมหน้าจั่วน้องครับขีดคำว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วหน่อยสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่มุมฉากไหมไม่ใช่งั้นพี่ขีดเลยครับนี่คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับ ฟึบฟึบใช่ไหมครับเฮ้ยน้องสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีคุณสมบัติพื้นฐานอะไร หน้าจั่วหน้าจั่วหน้าจั่ว <coughs> หน้าจั่วใช่มุมฉากไหมไม่ใช่นะครับแต่ปัญหาคือถ้าเกิดว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยนะครับพี่เล่าเรื่องของมันนะเล่ารายละเอียดของมันเล็กๆน้อยๆนะครับสามเหลี่ยมหน้าจั่วมันจะมีด้านที่ประกอบมุมยอดอย่างเงี้ยสองด้านยาวทำไมกันนะเท่ากันหนูรู้ใช่ไหมงั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้มุมที่ฐานกับมุมที่ฐานสองมุมเนี้ยต้องมีขนาด เท่าด้วยจริงป่ะงั้นอันนี้ก็มีขนาดเท่ากันโอเคไหมครับนี่เรียกว่าหน้าจั่วอีกรอบนะครับสามเหลี่ยมที่เรียกว่าหน้าจั่วก็คือด้านที่มันประกอบไปข้างบนจะมีความยาวเท่าเท่ากันและมุมที่ฐานสามเหลี่ยมใช่ป่ะอันนี้เขาเรียกว่าฐานใช่ไหมน้องมุมที่ฐานต้องมีมุมเท่าเท่ากันทำที่อยู่ไหมครับแสดงว่าข้อนี้เขาบอกว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าอะไรฮะหน้าจั่วตามทันอยู่ป่ะไอ้น้องไอ้หนู ข้อนี้เป็นหน้าจั่วแล้วเขาก็บอกน้องว่าไอ้หน้าจั่วนี้มันยาวเท่าไหร่บ้างครับ ยาว36ใช่ฮะและ20อะไรครับ28 28น้องตอบหน่อยได้ไหมไอ้36 28 28เนี่ย28คือด้านไหนบ้าง